คะ วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องจิตนะคะ ฝึกจิตเราต้องรู้จักจิต วลีนี้ค่ะก็มาจากหลวงพ่อนะคะ เทศนั่นเองท่านได้พูดถึงนะคะ การฝึกจิต ก่อนที่เราจะไปฝึกจิตค่ะ เราจะต้องรู้สภาวะกิริยาอาการของจิตทำไมล่ะ เพราะเราจะได้แยกให้ออกนั่นเอง ระหว่างจิตนะคะ แท้ๆหรือธาตุรู้กับจิตที่ทำงานในขันธ์นะคะ หรือเราจะเรียกว่านะคะ เจตสิกค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญนะคะ ครูบาอาจารย์เนี่ยมุ่งเน้นให้เราแยกให้ได้ระหว่างจิตแท้ๆหรือธาตุรู้มีสภาวะแบบไหนกับ จิตที่อยู่ในขันธ์ที่ทำงานในการรับรู้นะคะ นั่นก็คือวิญญาณในขันธ์นะคะ ที่ทำงานร่วมกันกับนะคะ เจตสิกค่ะ เจตสิกอย่างที่เรารู้โดยเฉพาะใครที่เป็นสายปฏิบัติธรรมก็มักจะเรียนรู้และเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าเจตสิกก็คือนามทั้งสามนามนะคะ สัญญาสังขารเวทนานะคะ ทั้งสามอย่างเนี้ยเป็นอาการของจิตนะคะ ฉะนั้นหากเราเข้าใจ อาการของจิตค่ะ มีสภาวะมีการทำงานแบบไหนและเราก็เข้าใจจิตแท้ๆหรือจิตอ่านะคะ เรื่องจิตเดิมแท้ในยุคนี้นักวิทยาศาสตร์เรียกว่าธาตุรู้ค่ะ นะ ธาตุรู้ค่ะ ฉะนั้นยุคนี้ค่ะทุกคนต้องตื่นตัวเรียนรู้ค่ะ เพราะอะไร เพราะหากเราเข้าใจ เราจะไม่ไปยึดอยู่ในขันธ์ค่ะ เราจะไม่ไปยึดอ่านนะคะ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนอัตตามันจะถูกสลัดออกมาค่ะ มาเดินจิตค่ะ มาฝึกตัวเองดูจิตค่ะ เพื่อให้เห็นธาตุรู้ค่ะ เพื่อให้เห็น อ่านะคะ จิตที่อยู่ในขันธ์ค่ะ เจตสิกค่ะ จิตเรามันเป็นสภาวะธรรมธาตุอย่างหนึ่งนะคะ ขออนุญาตหยิบยกของครูบาอาจารย์มาอีกแล้วนะคะ เป็นธรรมธาตุค่ะ ธรรมคือมันเป็นสิ่งที่นะคะ มีสภาวะเป็นธรรมชาติที่มันก็เป็นของมันอย่างนั้น มันก็เป็นนิ่งสงบของมันอย่างนั้นค่ะ เขาเรียกว่าไม่เกิดไม่ดับค่ะ เป็นอมตะธาตุ จิตแท้ๆเราเป็นอมตะ ธาตุ นะคะ มันมีสภาวะนิ่งสงบสันติค่ะ นะคะ สภาวะของมันกิริยาอาการของมันค่ะ ถ้าเราเข้าไปดูมันแน่นอนค่ะ เราก็จะเห็นสภาวะนิ่งโล่งโปร่งสงบสงบค่ะ เพราะถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะอยู่ในสุญญตาค่ะ การที่เราจะเห็นสภาวะนิ่งโล่งโปร่งสงบ ที่เป็นจิต แยกออกมาจากขันธ์ห้าแยกออกมาจาก อาการจิตก็คือแยกออกมาจากเจตสิกค่ะ มันก็จะสงบของมันนิ่งๆ และทุกคนก็มี ทุกคนก็เคยเข้าไปสัมผัสและเข้าไปเห็นแล้วค่ะ ฉะนั้นวิธีการเห็น วิธีการดูค่ะ เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจดู ไม่เคยเข้าไปดูจิตตัวเอง ไม่เคยสนใจและก็ไม่รู้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอวิชชา แต่วันนี้ค่ะเราจะดับอวิชชาเบื้องต้นคืออวิชชาให้เรารู้สภาวะจิตตัวเองนี่แหละเขาเรียกว่าวิชาหรือจุดเริ่มต้นค่ะที่เราเข้าใจสัจธรรมธรรมชาติของจิตค่ะ จุดเริ่มต้น เราเห็นได้ด้วยวิธีแรกคือวิธีธรรมชาติค่ะนะคะ วิธีธรรมชาติมีอยู่กับเราทุกคน เราเคยเห็นสภาวะนี้แล้ว และเราก็เคยอยู่กับสภานี้ สภาวะนี้แล้วค่ะนะคะ ส่วนวิธีที่สองค่ะนะคะ วิธีแรกมันจะเป็นวิธีที่มันจะเข้ามาแบบธรรมชาติแบบบังเอิญไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจผ่อนคลายค่ะ ส่วนวิธีที่สองจะเป็นวิธีที่เราตั้งใจฝึกและอยู่กับมันสม่ำเสมอ ฝึกให้มันมีกำลังและเราอยู่กับมันไปเลยนะคะ มีสองวิธีค่ะ มาพูดถึงวิธีแรกก่อนค่ะ วิธีแรกเลยค่ะ ธรรมชาติของจิตค่ะนะคะ ธรรมชาติของจิตมันนิ่งสงบธรรมดา เราจะเห็นมันกรณีที่เรานะคะอ่าธรรมชาติเช่นเดียวกับมันค่ะ จิตเราเป็นธรรมชาติ ฉะนั้นเราจะเห็นก็ต้องเห็นแบบธรรมชาติ ไม่มีความต้องการ ไม่มีความอยากนะคะ ไม่มีการบังคับขู่เข็ญค่ะนะคะ จะเห็นมันแบบธรรมชาติค่ะ แต่ธรรมชาติตัวเนี้ย มันอยู่ของมันอย่างนั้นอยู่แล้ว เพียงแต่เราไม่เห็นมันค่ะ มันอยู่ของมันอย่างนั้นตลอดปีตลอดชาติ ไม่มีที่สิ้นสุดสภาวะมันอยู่ของมันอย่างนั้นค่ะ แต่เราเองเนี่ยจะเห็นมันก็แค่เสี้ยววินาทีชั่วคราวค่ะนะคะ เราจะอยู่กับสภาวะเนี่ยชั่วคราวเท่านั้น และเราจะไปเห็นมันแบบธรรมชาติกรณีไหน กรณีที่เราไม่ตั้งใจค่ะ เราผ่อนคลาย เรารีแลกซ์ค่ะ เรากำลังจะนอน เรากำลังตื่นค่ะ พูดง่ายๆ ช่วงเวลาที่เราไม่คิดค่ะ หรือคิดน้อยๆค่ะ อ่ะ เราลองสังเกตช่วงที่เราไม่ค่อยคิด ช่วงที่เราผ่อนคลาย รีแลกซ์ หรือกำลังจะพักผ่อน เราจะสังเกตช่วงนั้น จิตเราเย็นเย็นเบาสบายค่ะ เราจะเห็นมันช่วงนั้นค่ะ เราจะเห็นสภาวะนิ่งโล่งสบายสบาย และเราก็เคยเห็นและเราก็ไม่รู้นั่นคือจิตเราค่ะ จิตแท้ๆค่ะ ไม่ได้อยู่ในขันธ์ค่ะนะคะ อ่ะ ทุกคนลองดูค่ะ ทำตัวให้รีแลกซ์ผ่อนคลายค่ะ หายใจเข้าลึก หายใจออก หายใจเข้าลึกยาวหายใจออกนี่แหละ เราต้องการดูค่ะ เพราะช่วงที่เราหายใจเข้าลึกหายใจออกเนี่ยเรากำลังผ่อนคลายค่ะศาสตร์ตะวันตกนะคะ ฉะนั้นวิธีการ นะคะฝึกแบบธรรมชาติค่ะก็คือคุณผ่อนคลายรีแลกซ์ นะคะอ่าผ่อนคลาย relax และคุณก็ดูสภาวะช่วงที่คุณ relax คุณจะไม่มีความคิดคุณจะเห็นจิตที่นิ่งโล่งค่ะ กับช่วงที่คุณ หายใจ สบายสบายค่ะ คุณหายใจสบายสบายค่ะคุณก็เห็นค่ะ หายใจเข้าลึกหายใจออกเบาสบายคุณก็เห็นจิตตัวเองค่ะ และช่วงที่คุณทำกิจกรรมอะไรอยู่ เฉพาะกิจกรรมนั้นค่ะ นะคะพูดง่ายๆคือจิตคุณกำลังโฟกัสอยู่กับบางสิ่งเพียงเรื่องเดียวช่วงนั้นคุณชำเลืองสังเกตได้ค่ะมันนิ่งสงบอยู่ค่ะ อาจารย์ยกตัวอย่างค่ะคุณกำลังฟังอาจารย์อยู่ค่ะกิจกรรมคุณคือการฟังอาจารย์ค่ะและคุณสังเกตค่ะจิตคุณมองอาจารย์ค่ะคุณสังเกตจากตาข้างในค่ะ ตาญาณ นะคะหรือใจข้างในคุณค่ะใจข้างในคุณที่มันรับรู้ด้วยกิริยาอาการหรือรับรู้ด้วยความรู้สึกข้างในค่ะ คุณรับรู้ด้วยความรู้สึกคุณสังเกตความคิดคุณคุณสังเกตสภาวะ นะคะที่ไม่มีความคิดค่ะเพราะช่วงที่คุณกำลังโฟกัสเพียงหนึ่งสิ่งเขาเรียกว่า อารมณ์คุณมันมีเพียงแค่อารมณ์เดียวค่ะ ผ่านตาจ้องอาจารย์อยู่แล้วคุณเอาตัวสังเกต ตัวดูข้างในคุณน่ะดูความคิดคุณมีไหมดูความนิ่งสงบดูความโล่งโปร่งค่ะ เห็นไหมฉะนั้นค่ะธรรมชาติคุณจะเห็นได้คือ หนึ่งคุณผ่อนคลายคุณโล่งอยู่คุณผ่อนคลายค่ะ กำลังผ่อนคลายแบบเบาๆไม่ต้องทุกขณะคุณก็เห็นค่ะ ทำไมถึงเห็นเพราะจิตเรามันรีแลกซ์อยู่ นะคะอย่างเราอยู่กับลมจิตเราก็อยู่กับลมค่ะจิตเราอยู่กับกาย นะคะจิตเราอยู่กับกายเราก็เห็นค่ะ ฉะนั้นวิธีการเห็นแบบธรรมชาติคือไม่มีความตั้งใจไม่มีความอยากไม่มีความปรารถนาใดๆค่ะเราก็เห็นง่ายค่ะนี่คือข้อที่หนึ่งค่ะ ไม่มีความต้องการความอยากค่ะนะคะเขาเขาเรียกว่าจิต แบบเผลอๆอ่าแบบผ่อนคลายค่ะและ แบบธรรมชาติที่สองค่ะ เรากำลังโฟกัสทำจิตเราอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเช่นกวาดบ้านค่ะโฟกัสทำกับข้าวทำงาน ทำอะไรก็แล้วแต่ค่ะสวมเสื้อผ้าใส่เสื้อผ้าค่ะกิจกรรมเดินนั่งธรรมชาติของเราจิตเราโฟกัสอ่านหนังสือจิตเราโฟกัสอะไรก็แล้วแต่คุณมีตัวสังเกตมีตาสังเกตคุณไปสังเกตดูได้เลยค่ะ นะคะเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้ไปดูมันค่ะ แต่ยุคนี้นักวิทยาศาสตร์เด็กรุ่นใหม่ออกมาสอนเพราะนำศาสตร์ในตะวันตกมาสอนค่ะเพราะจิตตัวนี้มีอยู่กับเราทุกคนใครเคยไปเรียนศาสตร์สมาธิตะวันตกควอนตัมสมาธิจิตสัมผัสต่างๆค่ะก็มีสอนกันอยู่ค่ะอาจารย์ก็มีสอนเช่นเดียวกันค่ะนี่คือจิตเรามันโฟกัสสิ่งต่างๆอยู่ค่ะช่วงนั้นจิตมันอยู่แค่เรื่องเดียวค่ะเขาเรียกว่าโฟกัสอารมณ์เดียวช่วงที่โฟกัสอารมณ์เดียวค่ะตาในมันทำงานค่ะนะคะเรากำลังจับไมค์เรากำลังจับมือถือตาในทำงานค่ะจิตมองไปที่มือถือค่ะตาในเห็นค่ะเห็นอะไรเห็นความโล่งโปร่งนิ่งค่ะคุณโฟกัสทำอะไรเพียงหนึ่งเดียวคุณใช้ตาในตาสังเกตคุณเห็นความนิ่งโล่งนั่นแหละคือจิตแท้ๆฉะนั้นหมายความว่าจิตแท้ๆมันแยกออกจากขันธ์ห้าทันทีเลยค่ะถ้าเกิดคุณดูอย่างนี้ค่ะและการฝึกแบบนี้ค่ะคุณฝึกในชีวิตประจำวันให้เกิดโอออโต้แบบนี้ค่ะคอยเข้าไปสังเกตจิตเดิมแท้คุณหรือธาตุรู้บ่อยๆและเวลาเราฝึกแบบนี้เราจำมันได้จำมันได้เห็นจนจดจำจนเกิดความเคยชินมันเกิดสติด้วยค่ะมันเกิดกำลังสติค่ะและตรงนี้เนี่ยแหละเราตื่นรู้ค่ะเราตื่นรู้เราเห็นผู้รู้แล้วค่ะเราเห็นผู้รู้ค่ะและเราเห็นผู้รู้แล้วนะคะเราเข้าไปรู้สภาวะนั้นบ่อยๆบ่อยๆค่ะจากแรกๆเราไปรู้แบบนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆเราค่อยพัฒนาไปอยู่กับมันไปเลยค่ะเขาเรียกว่าดูจิตอยู่กับจิตแบบธรรมชาติไปเลยค่ะจากเข้าไปทีละน้อยทีละทีละน้อยทีละน้อยเราฝึกมันเริ่มมีกำลังก็อยู่แบบถาวรเลยและการฝึกแบบธรรมชาติแบบนี้ค่ะคุณไม่ต้องบังคับเลยนะและก็ไม่ต้องเข้าต้องทำแบบเป็นพิธีรีตองค่ะคุณจะเห็นความคิดคุณหายคุณแยกขันธ์ห้าได้โดยธรรมชาติด้วยเป็นการฝึกแบบธรรมชาติพิสูจน์มาแล้วกับตัวเองค่ะเห็นจิตตัวเองเห็นการปรุงแต่งตัวเองเห็นตัวเองค่ะเห็นตัวเองคืออะไรเห็นขันธ์ห้าเจตสิกเห็นว่าเรากำลังคิดลบอยู่เห็นว่าเรากำลังคิดที่มันอกุศลค่ะเห็นคิดดีเห็นคิดชั่วค่ะเห็นอารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีค่ะและเราก็จะเห็นว่าเอ๊ะจิตเราก็นิ่งอยู่นะทำไมมันคิดชั่วจังมันคิดคิดชั่วก็ทุกข์คิดบวกก็สุขค่ะเราเห็นจิตตัวเองค่ะนะคุณจะตื่นเต้นกับสภาวะนี้ค่ะตื่นเต้นตรงที่ตัวเห็นมันเห็นนี่ แต่ไอ้ตัวคิดมันก็คิดจริงเลยนะนี่คือสิ่งที่เราจะต้องไปฝึกค่ะเราจะแยกและเราก็จะเริ่มถอยออกมาอ้าวนั่นไม่ใช่ของจริงมันแค่สมมุติ ไอ้ที่คิดอยู่เนี่ยด่าคนนั้นคนเนี้ยมันสมมุติอยู่ มันด่าเขาเนี่ยเขารู้ไหมก็ไม่ได้รู้ นะคะยกตัวอย่างประสบการณ์ของอาจารย์ค่ะจิตมันด่าจิตมันนะคะมันมีแต่ด้านลบๆค่ะบางทีมันก็บวกค่ะมันสลับไปบวกมั่งลบมั่งบวกมั่งลบมั่งเราก็ดูจิตตัวเองคิดทำไม <chuckles> นะมันคิดทำไมอ่ะ เราเห็นเลยว่าเนี่ยเจตสิกที่ครูบาอาจารย์บอกมันเป็นแบบนี้นี่เองนะคะอ่าที่มันทำให้เราทุกข์ค่ะ นะคะที่มันทำให้เราเนี่ยฟุ้งซ่านเกิดสภาวะอารมณ์ต่างๆก็มาจากการคิดปรุงแต่งค่ะ แล้วเราก็เห็น มโนเราอีกค่ะ อดีตค่ะนะคะภาพค่ะพอมีภาพมันก็ชอบส่งไปที่อารมณ์ส่งไปที่ สังขารเราเห็นค่ะนี่เห็นไหมเวลาเราเห็นจิต เราแล้วเราฝึก ฝึกจากแรกๆเราฝึกไปดูมันทีละเล็กทีละน้อยจนมันเกิดกำลังอะ มันเลยแยกเห็นจิตตัวเองคิดดีคิดไม่ดีอารมณ์ พอใจไม่พอใจกันนี่คือความวิเศษค่ะนะคะนี่คือการฝึกแบบธรรมชาติเราฝึกมันทุกวันได้เลยค่ะช่วงแรกๆกำลังมันน้อยหน่อยก็เข้าไปแจมมันเล็กๆน้อยๆค่ะโอ้วันนี้อาจารย์ฟังอาจารย์อมรฟังอาจารย์ครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนไว้ฆราวาสสอนหลายท่านค่ะ นะคะอาจารย์บอกได้เลยค่ะมีฆราวาสสอนเยอะคุณไปเลือก ดูเลือกเสพได้เลยค่ะที่เราชอบค่ะ ตรงนี้เนี่ยแหละสำคัญ อยู่ให้ได้ ด้วยจิตที่ว่างภาษาเนี่ยฟังดูเหมือนง่ายแต่ก็ไม่ได้ยากค่ะ จะอยู่แบบไหนสายกลางอ่ะอยู่กับปัจจุบันทุกขณะและเป็นสายกลางตรงนี้เนี่ยแหละเป็นบททดสอบจิตใจเราค่ะคุณผ่านตรงนี้ได้หรือไม่ นะคะอยู่แบบสายกลางใช้ชีวิตในทางโลกก็ได้แต่จิตเราสงบนิ่งอยู่กับจิตตัวเองที่สงบนิ่งได้แค่มองสิ่งต่างๆรู้เฉยๆมองเฉยๆตรงนี้เนี่ยแหละเป็นบททดสอบว่าจิตเราค่ะเดินมาอยู่ระดับไหนแล้วจิตของเราเนี่ย นะคะมันไปในทิศทางไหนค่ะ นะคะอ่ะวันนี้ค่ะก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ค่ะการเดินจิตนะคะ